ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโดรนเกษตรบัคอะเวย์ไทยแลนด์มาพบกับน้ำเพชรค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจนภพครับแน่นอนเห็นหน้าคุณเพชรแบบนี้มีอะไรใหม่ๆมานำเสนอแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำเพชรจะมารีวิวโดรนตัวใหม่ เอ๊ะ
เอ๊ะแต่ว่าก่อนจะรีวิวโดรนตัวใหม่นะครับผมสงสัยว่าทำไมผมถูกจับมาใส่กันฝนแบบนี้
นั่นสิทำไม costume สั่งให้เราใส่ชุดกันฝนแบบนี้
โอ๊ย นี่มันโดรนอะไรครับเนี่ย
นี่มันโดรนสร้างพายุ
สำหรับโดรนที่สร้างพายุให้เราเมื่อกี้นี้นะคะ ไม่ใช่โดรนใหม่อะไรมากมายจากไหนเลย มันก็คือเจ้า T30
T30 ครับ
ของ DJI นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวเจ้า T30 ที่ติดตั้งหัวพ่นเจ็ตตัวนี้นะคะ น้ำเพชรจะขออนุญาตพาทุกคนมารีวิวเจ้า T30 ธรรมดาดูก่อนนะคะสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เคยเรียนรู้กับมันมาก่อนเลย ใช่ไหมเจ้าตัว T30 ตัวนี้นะคะของ DJI ขนาดถังใหญ่ที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะคะติดตั้งมาพร้อมกับถังน้ำขนาด 30 ลิตร และสามารถเปลี่ยนเป็นถังหวานได้ขนาดถึง 40 กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับมอเตอร์ 6 ลูกนะคะ แล้วก็ใบพัดที่ค่อนข้างใหญ่ 38 นิ้วค่ะ
และยังไม่หมดนะฮะ ตัวเจ้า T30 เนี่ยมาพร้อมกับหัวพ่นทั้งหมด 16 หัวพ่นนะฮะ เจ้าตัวหัวพ่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด 3 ขนาดนะที่รู้ๆกันก็คือมีสีส้ม สีเขียว และสีเหลืองนะฮะ สามารถพ่นน้ำได้สูงสุดถึง 8 ลิตรต่อนาที
แล้วก็จุดสำคัญของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ที่ไม่มีในรุ่นอื่นเลยนะ ยกเว้นเจ้ารุ่นน้องตัวนี้ก็คือ T10 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเรดาร์กันชนนะคะ เรดาร์กันชนของ T30 เป็นเรดาร์กันชนตัวใหม่ที่สามารถครอบคลุมได้ทั้งตัวเลยเหมือนภาพที่เราโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา หรือด้านบนที่รุ่นอื่นไม่มีอยู่ด้วยนะคะ
และยังไม่หมดนะครับ ตัว T30 และตัว T10 เนี่ยมีกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมไฟส่องสว่าง เพิ่มความปลอดภัยในการบินมากขึ้น และทำให้เรามั่นใจในการบินมากขึ้นนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ รวมถึงแบตเตอรี่เด็ดสุดๆเลยคุณเจน
เด็ดยังไงครับ
แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่สามารถชาร์จเต็มได้ภายใน 10 นาทีนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานขึ้นถึง 1,000 เที่ยวชาร์จค่ะ
ครับผมโอ้โหเยอะนะ
ใช่แล้ว
ถ้าเทียบกับรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้
ถูกต้องค่ะ
ครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องชาร์จเร็วนะครับ เจ้าตัว DJI T30 เนี่ยยังมีตัวเครื่องปั่นไฟที่ทาง DJI เนี่ยผลิตขึ้นมานะ เจ้าตัวปั่นไฟเนี่ยพิเศษนะ คือว่ามีที่ชาร์จในตัวหรือปลั๊กชาร์จในตัวคุณลูกค้านะครับ สามารถใช้ตัวเครื่องปั่นไฟเนี่ยในการชาร์จได้เลย
ถูกต้อง
โดยไม่ต้องพกพาอุปกรณ์อะไรให้มากขึ้นนะ
ใช่แล้วค่ะ เคลื่อนย้ายง่ายพกพาสะดวกนะคะ
ครับ ใช่
สุดท้ายและเราจะมาแนะนำเจ้าตัวสำคัญและนะคะ ก็คือหัวพ่นเจ็ตที่เราติดตั้งสร้างพายุเมื่อกี้นี้ โอเค เจ้าตัวนี้นะคะ เรามีการติดตั้งแบบไม่ได้ไปตัดแต่งอะไรกับเจ้าตัวนี้เลย ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของประกันนะคะ สายน้ำเนี่ยเราก็ยังใช้เป็นสายน้ำตัวเดิมของเขาเลยนะคะ หัวพ่นก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ใต้มอเตอร์เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเอามาถอดออก สามารถใช้คู่กันได้เลยค่ะ เลือกใช้ไม่ว่าจะใช้เป็นหัวพ่นเจ็ตหรือจะสลับใช้เป็นหัวพ่นธรรมดาได้เลยสบายๆ เดี๋ยวน้ำเพชรนะคะจะมาเล่าถึงข้อดีของเจ้าตัวนี้นะ แล้วเราจะมาไล่ตั้งแต่เริ่มกันเลยนะคะ เนื่องจากเจ้าตัวนี้นะคะ เรามีการติดตั้งแบบไม่ได้มีการตัดแต่งเจ้าตัวเครื่องอะไรเลยนะคะ แล้วก็วางตำแหน่งอะไรให้อยู่ใต้มอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าที่จะเอาไปใช้นะคะ ก็สลับสายน้ำนะ จากหัวปกติก็มาเป็นหัวพ่นเจ็ตสามารถใช้งานได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือระยะเวลาในการทำงานในการเริ่มต้นทำงานสั้นมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ไปใช้พ่นสวนหลายๆคนนะคะจำเป็นต้องเปลี่ยนหัวพ่นเนาะเพื่อให้เข้ากับตัวงานที่เราต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำยาหรือการเพิ่มปริมาณละอองนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนหัวพ่นเนี่ยกว่าเขาจะ calibrate เสร็จเนี่ยก็คือใช้เวลานานใช่ไหมคะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาแบบนั้นเลยแล้วน้ำเพชรจะพาทุกคนมาดูกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้ใช้ระยะเวลาในการเตรียมการนานแค่ไหนโดยการที่คุณเจน
นี่ผมมีหัวพ่นมาหัวสีเขียวนะตัวนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวคุณเจนจะไปเปลี่ยนหัวเข็มพ่นนะคะ ที่โดนที่เป็นไม่ได้ติดตั้งหัวพ่นเจ็ตเนาะ
ใช่
ว่าเวลาที่เราติดตั้งหัวพ่นตัวนี้รวมถึง calibrate เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ
ครับ
ส่วนน้ำเพชรก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วนะคะ เพราะเราติดตั้งหัวพ่นเจ็ตเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดู
อย่างนี้ ผมจะใช้เวลากี่นาทีเนี่ย
<laughs> แน่นอนว่าต้องนานกว่าแน่ๆเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเจ้าหัวพ่นเจ็ตเนี่ยสามารถเปลี่ยนระดับของหัวพ่นนะคะ ตัวนี้สามารถทำได้3ระดับเหมือนกับหัวเข็มตัวนี้เลยนะ ใช้เวลาแค่ไหนแล้วก็คุณเจนที่จะต้องเอาหัวเข็มพ่นไปเปลี่ยนกับโดรนที่ไม่ได้ติดหัวพ่นเจ็ตใช้เวลานานแค่ไหนมาเปรียบเทียบกันค่ะ
ครับตัวนี้เป็นหัวสีเขียวเบอร์ 0.15 นะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้ดูโอเคไปดูกันเลยครับ ครับต่อไปผมจะมาเปลี่ยนหัวเข็มพ่นเบอร์สีเขียวนะครับทั้งหมด16หัวโอเคเริ่มกันเลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ calibrate ตัวหัวพ่นนะหลังจากที่เราเปลี่ยนครบทั้งหมด16หัวแล้วนะครับมา calibrate กันเลย โอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้ตัวลำเขา calibrate หัวพ่นนะครับ
ขณะที่คุณเจนกำลังเปลี่ยนหัวเข็มพ่นลำนู้นนะคะ เดี๋ยวน้ำเพชรจะมาดูว่าตัวเนี้ยตั้งเวลาทำงานได้เร็วแค่ไหนไปดูกัน เจ้าตัวนี้นะคะ ที่ติดตั้งหัวพ่นเจ็ต calibrate ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวน้ำเพชร calibrate เลย หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้อง calibrate อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับแรงดันเจ้าตัวนี้ด้วยปุ่มที่อยู่ข้างเครื่องกันค่ะ อันนี้ระดับ1นะคะ ระดับ2ระดับ3แล้วก็ระดับ4โอเค เมื่อกี้นี้นะคะ เราได้ทำการ calibrate หัวพ่นเจ็ตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำเพชรจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็พาไปทำงานกัน
ครับตอนนี้ตัว T30 ที่เป็นหัวมาตรฐานเราเปลี่ยนหัวพ่นและ calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เครื่องเขาพร้อมบินแล้วนะครับเราเริ่มไปทำงานกันเลยครับ
จากการที่ผมได้ทดลองเปลี่ยนหัวพ่นนะครับจากเบอร์ 1 เป็นหัวเบอร์ 0.15 นะสำหรับผมใช้เวลาในการเปลี่ยนหัวประมาณ 10 นาที แล้วก็ calibrate น้ำอีกประมาณ 5 นาทีรวมๆแล้วผมใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับในการเปลี่ยนหัวพ่นในครั้งนี้เนาะจะเห็นได้ว่าใช้เวลาพอสมควรเลยสำหรับหัวเจ็ตนะครับใช้การปรับระดับน้ำเพียงแค่การกดปลายนิ้วเท่านั้นเองจะเห็นได้ว่าระยะเวลาเนี่ยห่างกันพอสมควรเลย สามารถ save เวลาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับกับการเปลี่ยนระดับน้ำของหัวเจ็ตในครั้งนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าละอองของหัวเจ็ตและละอองของหัวมาตรฐานแบบปกติเนี่ยต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ในขณะที่ผมกำลังจะเริ่มไปบินในถังแรกนะครับ หัวเจ็ตทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับลงมาเติมน้ำในถังที่ 2 แล้วครับ จะเห็นได้ว่า save เวลาพอสมควรเลยในการทำงานนะฮะ
สำหรับพืชสวนนะครับหลายๆท่านอาจจะมีคำถามอยู่เนาะว่าถ้านำโดรนไปใช้เนี่ยจะชุ่มทั่วต้นไหมและปากใบที่อยู่ใต้ใบจะโดนน้ำไหม
เดี๋ยวน้ำเพชรมีคลิปมาเป็นคำตอบกันค่ะ ไปดูกันเลย
ครับ
ครับผมนี่จากคลิปเราเห็นได้เลยครับว่าละอองถึงพื้นแน่นอน อันนี้โดรนอยู่เหนือต้นประมาณ 4-5 เมตรนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าใบเขาโดนแรงลมพลิกไปพลิกมาแน่นอน ใต้ใบโดนน้ำแน่นอน อันนี้ผมลงทุนเอาตัวเองไปอยู่ใต้ต้นเลยนะครับ โดนน้ำเต็มๆเลยครับนี่
เป็นยังไงบ้างคะเจ้า T30 ตัวติดตั้งหัวพ่นเจ็ตตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าเมื่อเรารีวิวข้อดีแล้วเราก็ต้องมีการรีวิวข้อเสียกันบ้างนะคะ
ครับผมจะมาพูดข้อดีอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะจริงๆเจ้าตัวนี้มีข้อเสียเหมือนกันจริงๆไม่แนะนำให้นำไปใช้กับพืชเช่นพวกข้าวพวกอ้อยนะครับเวลาพ่นเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยตัวละอองอ่ะมันจะฟุ้งเข้าเครื่อง
ใช่แล้ว
ทีนี้ตัวเพราะตัวหัวเจ็ตเนี่ยทำให้แบบละอองเยอะมากเวลาบินเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยละอองโดนเครื่องแน่นอน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะข้อเสียเดียวของมันก็คือเปียกนั่นเอง
เปียกจริงๆใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อและอีกอย่างหนึ่งตัวหัวเจ็ตเนี่ยเขาเป็นระบบมอเตอร์นะในการเหวี่ยงให้ละอองมันฟุ้ง
มีการใช้ไฟมากกว่าปกตินะคะ
ใช่
น้ำเพชรก็มีข้อแนะนำสำหรับคนที่จะเอาตัว T30 ที่ติดหัวพ่นเจ็ตตัวนี้ไปใช้นะคะอย่าลืมทำความสะอาดทันทีหลังการใช้งานนะคะเช็ดดูแลแล้วก็ระวังเรื่องเรดาร์กันชนนะคะดูแลทำให้แห้งเนาะแล้วก็เวลากลับไปบ้านนะคะอย่าขี้เกียจแหละง่ายๆ
ครับ ใช่ อืม จริงๆปกติโดยปกติเราก็ต้องดูแลอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วก็ดูแลให้มากขึ้นโดยการทำความสะอาดทันทีหลังการใช้งานเท่านั้นเองค่ะ
ครับถามว่าเหมาะกับพืชแบบไหนจริงๆเหมาะกับพวกสวนเช่นสวนทุเรียนต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลย
แน่นอนเหมาะมากๆครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจเจ้าโดรน T30 พร้อมหัวพ่นเจ็ตตรงนี้นะคะน้ำเพชรมีโปรโมชั่นด้วยนะเจ้าตัวนี้นะคะราคาปกติชุดหัวพ่นเจ็ตจะอยู่ที่
ครับ
28,000 บาท
28,000
ใช่แล้ว
โอ้ยก็ ราคาน่ารักอยู่นะ
ก็ไม่แพงนะแต่
<laughs> แต่ว่า
เรามีอะไรที่ถูกกว่านี้ค่ะทุกคน
แน่นอน
ถ้าใครซื้อพร้อมกับโดรนกับเรานะคะ จะสามารถได้ราคาพิเศษลดถึง 50%
เท่าไหร่นะครับ
50%
50% สำหรับชุดหัวเจ็ตชุดนี้
ใช่แล้วแต่ต้องซื้อพร้อมโดรน T30 กับเรานะคะ
อ๋อ ครับถ้าสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์
095-158-8801 ค่ะ
ครับแล้ว 095-535-9145 ครับ ครับ Bug Away นะฮะเราคือผู้จำหน่ายโดรนเกษตร DJI ทุกรุ่นที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างถูกต้องและอะไหล่สำหรับลูกค้าทุกท่านครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่รู้สึกว่าการรีวิวของเรานั้นเยี่ยมมากๆเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อน้ำเพชรทำการรีวิวเพชรใหม่ๆค่ะ
ใช่แล้วเราจะผลิตคลิปออกมาให้ลูกค้าดูอีกเยอะๆครับ
ใช่แล้วงั้นแค่นี้นะคะวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย